นี่เป็นภาพแปลงกระเจี๊ยบแดงพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ ซึ่งเป็นของคุณแม่ไพฑูรย์ขานจา เกษตรกรบ้านหนองกุงเต่า ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งตอนนี้กำลังให้ผลผลิตออกดอกที่ดี ดอกใหญ่สมบูรณ์ และสามารถเก็บดอกไปจำหน่าย ส่งขายตามยอดสั่งจองได้หลายรุ่นแล้ว ส่งผลให้มีรายได้เสริม ควบคู่กันไปกับการทำเกษตรผสมผสานได้เป็นอย่างดี โดยคุณแม่ไพฑูรย์ขานจา เกษตรกรบ้านหนองกุงเต่า บอกว่ากระเจี๊ยบที่ตนเองปลูกนั้นเป็นกระเจี๊ยบสีแดง และเป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่ทำการปลูกไว้ภายในสวน และสร้างรายได้ที่ดี ซึ่งการปลูกกระเจี๊ยบก็ไม่ยาก เริ่มแรกก็ทำการไถแปลงก่อน ต่อมาก็นำเมล็ดมาหว่านลงไปในแปลง โดยส่วนมากจะปลูกในช่วงเข้าหน้าฝน จึงไม่จำเป็นต้องรดน้ำ และสามารถปล่อยให้เจริญเติบโตเองตามธรรมชาติได้เลย หลังจากนั้นเมื่อย่างเข้าสู่ช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน กระเจี๊ยบก็จะออกดอกสีแดงเต็มต้น ซึ่งผลผลิตส่วนใหญ่ก็จะเก็บเอาดอกไปทำการตากแห้ง เพื่อจำหน่ายแบบชั่งกิโลกรัม ในราคากิโลกรัมละ สามร้อย บาท โดยนำไปขายที่ตลาดสีเขียว สวนศรีสวัสดิ์ในตัวเมืองมหาสารคาม และตามยอดสั่งจองของชาวบ้านและกลุ่มสมาชิกภายในชุมชนด้วย ส่วนเมล็ดที่ทำการแกะออกจากดอก ก็จะเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ปลูกในครั้งต่อไป โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองซื้อเมล็ดพันธุ์อีก แถมช่วยลดต้นทุนการผลิตได้ดีสำหรับกระเจี๊ยบที่ปลูกไว้ในสวน ตนเองก็จะทำการปลูกไว้จำนวนสองแปลง เพื่อที่จะเก็บสลับหมุนเวียนกันไป ทำให้มีผลผลิตออกสู่ตลาดได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี เนื่องจากลูกค้ามีความต้องการซื้อนำไปทำเป็นน้ำดื่มสมุนไพรที่มีประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพอีกด้วยครับ
ทาง ออก
เอาเอาส่วนนี้
ผิวจั่งซี้มันนี่นี่อันนี้ก็ทางออกกีบมันนี่นี่มันนี่
เอากีบมัน รอรอข้างในเด้มันเป็นอิหยัง
ทางออกในมัน
ในในนี่สิเอาไปเฮ็ดหยังนี่ใน
เมล็ดมัน ทำพันธุ์ต่อ
อ๋อทำพันธุ์ต่อ โอ้ แสดงว่า แสดงว่าปลูกเที่ยเดียวก็คือได้พันธุ์อยู่นี่
ว้ายคือกันกับดอกชาวกระจายน่ะมัน
โอ้ ประมาณเท่าใดครับพื้นที่นี่
มันแม่นมันสิเป็นไรอยู่ติ
อยู่นี่ก็คือปลูกกระเจี๊ยบอย่างเดียว
จ้า
ก็คืออยู่นี่ไว้ไว้ปลูกซุปีบ่
อันว่าจะได้จังหวะแม่เอาหมดแล้วแม่ก็ล้มลงมันก็เกิดแม่เอาไปอีก
โอ้
ปลูกเฉยอีก
ครับ ใช้เวลาปลูกโดนบ่แม่กระเจี๊ยบนี่
ช่วงของมันอีหลีก็คืออีหยังก็เดือนอีหยังฝากเดือนตุลาแม่ฮอน เดือนนั้น
ตุลา พฤศจิกาบ่
มันสิหว่านอีกพอดีจ้า
บัดนี้เวลาปลูกกระ
ค่ะ
กระเจี๊ยบนี่ปลูกยากบ่
บ่
เฮ็ดจั่งใดทีแรกอะ
หว่าน หว่านไปแล้วก็แล้ว
ทีแรกก็ ทีแรกก็ไถจั่งซี้ก่อนติ
จ้าไถ
ไถดินก่อน
ไถแล้วก็หว่านดื้อๆไปมันก็เกิด
บัดนี้ให้น้ำดู๋บ่
กระเทียมแม่บ่ได้ให้น้ำ
คือปล่อยเลยติ
บ่ปล่อยเล แล้วเลย
อ๋อ บัดนี้ฝนมามันก็ขึ้นเอง
มันขึ้นของมันเอง
อืม
หันบ้านถือจังหวะของมันมันสิบ่เป็นเพียเป็นหยังนี่หัวหน้ามันสิต้นบ่สูงมัน
อ๋อ เอาผลผลิตนี่ ส่วนใหญ่เราก็เก็บดอกไป บัดนี้เราก็ไปตากแห้งบ่
จ้าในเฮาก็ตากไว้อันนั้นเฮาก็ตากแห้ง
ตากแห้งแล้วเราไปส่งไส
ไปขายนำตลาดเฮานั่นล่ะเขาเจ้าสั่งนี่ดี
โอ้ เขาเจ้าสั่ง
อ่าสั่งเอาเดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็สั่งแม่ไพบูลย์เอาไปส่งแม่ไพฑูรย์เตียนค่าเกี่ยวเขา
ครับ อืม แล้วการขายเดะ ขายจั่งใด
ถ้าเป็นกิโลก็กิโลสามร้อย
ครับ
สามร้อยห้าสิบพอดีไทยกี่บัดนี้เลยว่าไทยเดียวกันก็เลยเอาสามร้อยบัดนี้หันเอาไปขายธรรมดาน่ะกำนี่ก็ยี่สิบบาทกำนี่ก็ยี่สิบบาทก็สามกำก็ห้าสิบขอกัน
อืม ครับ อ๋อ
ขายขายปีกให้กัน
ครับ ขายดีเนาะ
จ้าอัน